ตามรายงานล่าสุดเนย์มาร์ได้แสดงความต้องการที่จะย้ายไปแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมากกว่าเข้าร่วมกับ arsenal มีรายงานว่าปารีสแซงต์แชร์กแมงเปิดการขายซูเปอร์สตาร์ชาวบราซิล และเนย์มาร์มองว่าตัวเองจะเล่นให้กับยูไนเต็ดหรือ เปแอสเช ในฤดูกาลหน้า แม้ว่าจะมีการเชื่อมโยงกับ arsenal แต่เนย์มาร์รู้สึกตื่นเต้นกับโอกาสในการแสดงทักษะของเขาที่โอลด์แทรฟฟอร์ด เป็นเรื่องที่ควรค่าแก่การกล่าวถึงว่ายังมีการพูดคุยถึงความเป็นไปได้ที่ชาวกาตาร์จะเข้ามาเทคโอเวอร์ manchesterunited ซึ่งอาจเกี่ยวข้องกับการย้ายทีมของเนย์มาร์ในขณะที่คู่แข่งของยูไนเต็ดอย่าง manchestercity และสโมสรเก่าของเขาอย่าง barcelona มีข่าวเชื่อมโยงกันอย่างหลวมๆ แต่รายงานของเนย์มาร์ดูเหมือนว่าจะเป็น manchesterunited แอดมิเรอร์ฟุตบอล แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเซ็นสัญญากับดิโอโก ดาลอตไปจนถึงเดือนมิถุนายน สองพันยี่สิบแปด พร้อมออปชั่นเพิ่มเติมอีกหนึ่งปี สโมสรยังคงมีอำนาจอย่างสมบูรณ์ในการเปิดใช้งานส่วนขยายนี้ แอดฟาบริซิโอ โรมาโน บทความนี้กล่าวถึงผู้เล่น premierleague หลายคนที่อาจอยู่ระหว่างทางแยกของอาชีพในช่วงซัมเมอร์นี้ นี่คือผู้เล่นที่กล่าวถึง หนึ่ง อองโตนี่ มาร์กซิยาน manchesterunited มาร์กซิยานต่อสู้กับความไม่ลงรอยกันที่ manchesterunited และด้วยสโมสรที่ต้องการเสริมความแข็งแกร่งให้กับตัวเลือกในแนวรุก เขาอาจพบว่าตัวเองอยู่ลำดับรองลงมา การไม่มีเวลาเล่นอาจทำให้เขาต้องพิจารณาทางเลือกของเขา สอง นิโคลัส เปเป้ arsenal เปเป้ล้มเหลวในการทำตามความคาดหวังตั้งแต่เขามาถึง arsenal และถูกส่งตัวให้ยืมตัวด้วยซ้ำการขาดผลงานที่คงเส้นคงวาและความมั่นใจทำให้อนาคตของเขากับสโมสรไม่แน่นอน สาม คริสเตียน พูลิซิส chelsea พูลิซิสได้แสดงให้เห็นถึงศักยภาพของเขาที่ chelsea แต่มีปัญหาในการได้ลงเล่นอย่างสม่ำเสมอด้วยขุมกำลังที่คับคั่งของ chelsea โอกาสอาจมีจำกัดและพูลิซิสอาจพิจารณาย้ายไปสโมสรที่เขามีเวลาลงสนามมากขึ้น สี่ โรเมลู ลูคาคู chelsea ลูคาคูกลับมา chelsea ด้วยความคาดหวังที่สูงแต่ไม่สามารถส่งมอบได้ นำไปสู่การยืมตัวที่อินเตอร์มิลาน การต่อสู้เพื่อทำประตูของ chelsea เน้นย้ำถึงความจำเป็นที่ลูคาคูจะต้องค้นหาฟอร์มของตัวเอง ทั้งลูคาคูและสโมสรต่างต้องการให้ความร่วมมือครั้งนี้เป็นไปได้ แต่ยังคงต้องรอดูว่าเขาจะสามารถค้นพบสัมผัสการทำประตูที่อุดมสมบูรณ์ของเขาอีกครั้งได้หรือไม่ ห้า ริชาลิสัน ริชาลิสันมีฤดูกาลที่น่าผิดหวังกับท็อตแนม โดยยิงได้เพียงประตูเดียวใน premierleague แม้จะเป็นกองหน้าที่มีพรสวรรค์ แต่ผลงานที่ขาดความสม่ำเสมอของเขาอาจทำให้อนาคตของเขาที่ท็อตแนมมีข้อสงสัย หก คาวิน ฟินลิป manchestercity ฟินลิปทำผลงานได้ดีกับ manchestercity แต่ด้วยการแข่งขันแย่งชิงตำแหน่งในทีม เขาอาจต้องพิสูจน์ตัวเองและพยายามหาเวลาลงเล่นให้มากขึ้น หากเขาไม่สามารถลงเป็นตัวจริงได้ เขาอาจพิจารณาทางเลือกอื่น เจ็ด เจดอน ซันโช manchesterunited ซันโชมาถึง manchesterunited ด้วยความคาดหวังสูง แต่เขายังไม่ได้ทำตามโฆษณาแม้จะถูกส่งตัวไปเพื่อแผนการฝึกซ้อมที่ไม่เหมือนใคร แต่เขาก็ยังพยายามดิ้นรนเพื่อสร้างผลกระทบที่สำคัญซันโช จำเป็นต้องค้นหาฟอร์มของเขาและพิสูจน์ตัวเองที่ manchesterunited ผู้เล่นเหล่านี้อาจต้องตัดสินใจเกี่ยวกับอนาคตโดยพิจารณาจากเวลาการเล่น ฟอร์มและแผนการของสโมสรสำหรับฤดูกาลที่จะมาถึงแอดมิเรอร์ฟุตบอล liverpool ได้เข้าร่วมการพูดคุยเกี่ยวกับการเซ็นสัญญากับมานูโคเน่จากสโมสรบุนเดสลีกาโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัคเจอเก้นคล็อปผู้จัดการทีม liverpool มุ่งมั่นที่จะปรับปรุงกองกลางของทีมในช่วงฤดูร้อนที่จะถึงนี้ หงแดงแสดงความสนใจในตัวมานูโคเน่กองกลางชาวฝรั่งเศสซึ่งลงเล่นให้โบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัค สามสิบเอ็ด นัดในฤดูกาลนี้ liverpool กำลังสำรวจตัวเลือกต่างๆเพื่อเสริมความแข็งแกร่งในแดนกลาง โดยผู้เล่นอย่างอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์จากไบรตัน เมสันเมาท์จาก chelsea และเคเฟรนทูรามจากนีสเชื่อมโยงกับการย้ายสู่แอนฟิลด์ ปัจจุบัน liverpool กำลังเจรจาเพื่อคว้าตัวมานูโคเน่จากโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัคนักเตะวัย ยี่สิบสอง ปีเข้าร่วมสโมสรเยอรมันในเดือนมกราคม สองพันยี่สิบเอ็ด และนับตั้งแต่นั้นมา หกสิบ นัดทำประตูได้ สี่ ประตูรายงานจากบิลของเยอรมันแนะนำว่า liverpool ได้ติดต่อกับตัวแทนของโคเน่เพื่อแสดงความสนใจเป็นที่เชื่อกันว่า โบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัคกำลังต้องการค่าตัวในช่วง สามสิบห้าถึงสี่สิบ ล้านปอนด์สำหรับนักเตะทีมชาติฝรั่งเศส ยู ยี่สิบเอ็ด โคเน่มีสัญญาถึงปี สองพันยี่สิบห้า และโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัคมีทางเลือกในการขยายสัญญาออกไปอีกหนึ่งปีบิล อ้างว่าสโมสรในเยอรมันตั้งใจที่จะใช้เงินทุนทั้งหมดที่ได้รับจากการย้ายทีมของโคเน่เพื่อหนุนทีมของพวกเขาด้วยการเซ็นสัญญาใหม่ในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะฤดูร้อนโดยตั้งเป้าที่จะจบอันดับที่สิบ นอกจากนี้รายงานล่าสุดจากฝรั่งเศสระบุว่า liverpool ได้เริ่มพูดคุยกับนีสเกี่ยวกับการย้ายที่เป็นไปได้สำหรับเคเฟรน ตูรามแม้ว่าทูรามจะได้รับความสนใจจากสโมสรอื่นๆใน premierleague แต่ดูเหมือนว่า liverpool มุ่งมั่นที่จะได้เปรียบในการไล่ล่าลายเซ็นของนักเตะชาวฝรั่งเศสรายนี้ทูรัมอายุ ยี่สิบสอง ปีเป็นลูกชายคนสุดท้องของลินเลียนทูรัมอดีตกองหลังยูเวนตุสและ barcelona และเป็นน้องชายของมาคัส ทูรัมกองหน้าโบรุสเซียมึนเช่นกลาดบากเจอเก้นคล็อปกระตือรือร้นที่จะยกเครื่องกองกลางของ liverpool หลังจากไม่สามารถคว้าตัวเบลลิงแฮมที่จะเซ็นสัญญากับ realmadrid ได้ นอกจากนี้ด้วยสัญญาของอเล็กซ์ ออกเลดแชมเบอร์เลน นาบีเกอิต้า และเจมส์มิลเนอร์ที่กำลังจะหมดลงในช่วงซัมเมอร์นี้ liverpool มีเป้าหมายที่จะ refresh ตัวเลือกกองกลางของพวกเขา ในขณะที่ liverpool ถือเป็นทีมเต็งที่จะคว้าตัวอเล็กซิส แม็กอัลลิเตอร์ แต่การไล่ล่าเมสันเมาส์ของพวกเขาอาจพบกับความปราชัย เนื่องจากคู่แข่งอย่างแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดกำลังเตรียมยื่นข้อเสนอ ห้าสิบห้า ล้านปอนด์สำหรับแข้งรายนี้แอดเมลสปอร์ต หลายสโมสรใน premierleague รวมถึง manchesterunited arsenal นิวคาสเซิลและเวสต์แฮมกำลังเฝ้าติดตามมาร์กอส เลโอนาร์โดกองหน้าซานโตสอย่างใกล้ชิดหลังจากทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจให้กับทีมอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีของบราซิลในศึกฟุตบอลโลก ยู ยี่สิบ นักเตะวัย ยี่สิบ ปีได้รับความสนใจหลังจากยิงไป สาม ประตูในช่วงแรกของทัวร์นาเมนต์และจะลงเล่นรอบน็อกเอาท์กับตูนิเซียในค่ำคืนนี้ เลโอนาร์โดมักถูกเปรียบเทียบกับเซอร์จิโอ อาเกโรในด้านสไตล์มีความแข็งแกร่งความเก่งกาจถนัดทั้งสองเท้าความเร็วและทักษะแม้จะไม่ใช่ผู้เล่นที่สูงที่สุดก็ตาม แมวมองอังกฤษจากสโมสรดังกล่าวได้เฝ้าสังเกตเขาตลอดปีที่ผ่านมาโดยซานโตสคาดหวังที่จะขึ้นราคาในขณะที่ชื่อเสียงของเขาเติบโตอย่างต่อเนื่อง หน่วยสอดแนมของ chelsea ที่ให้ความสนใจกับอดามาโบจังของแกมเบียในทัวร์นาเมนต์เดียวกันก็สังเกตเห็นเลโอนาร์โดเช่นกันหลังจากเปิดตัวในทีมชุดใหญ่ให้กับซานโตสในปี สองพันยี่สิบ เขาทำประตูได้ สี่สิบเอ็ด ประตูจากการลงเล่น หนึ่งร้อยสี่สิบ นัด เวสต์แฮมพยายามเซ็นสัญญากับเลโอนาร์โดในช่วงตลาดซื้อขายเดือนมกราคมแต่ข้อเสนอของพวกเขาถูกปฏิเสธ อย่างไรก็ตามพวกเขาคาดว่าจะพยายามอีกครั้งในช่วงซัมเมอร์นี้โดยส่งตัวแทนไปฟุตบอลโลก ยู ยี่สิบ เพื่อติดตามความคืบหน้าของเขาอย่างใกล้ชิดอย่างไรก็ตามการแข่งขันเพื่อแย่งชิงลายเซ็นของเขามีความเป็นไปได้โดย manchesterunited และ arsenal ก็แสดงความสนใจเช่นกัน นอกจากนี้ chelsea ยังให้ความสนใจในตัวเลโอนาร์โดโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่เฝ้าสังเกตเขาในขณะที่ติดตามอันเดร ซานโตสเพื่อนร่วมทีมชาวบราซิลของเขา สิงห์บลูจับตาดูผลงานของเลโอนาร์โดในฟุตบอลโลกรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปี ในขณะเดียวกันก็ชมโบจังของแกมเบียไปด้วย เป็นที่น่าสังเกตว่าปัจจุบันเลโอนาร์โดอยู่ภายใต้สัญญากับซานโตสจนถึงสิ้นปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งจะทำให้การเจรจาโอนย้ายซับซ้อนยิ่งขึ้นแอดเมลสปอร์ต